การต่อขนตาเรื่องแสงเป็นเรื่องสำคัญนะคะ ถ้าแสงไม่ถึงนะคะ เราก็จะต่อขนตาลำบากนะคะ เราจะมองไม่เห็นเส้นขนตานั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไปบ้านลูกค้านะคะสำคัญเลยก็คือเรื่องของไฟของแสงนะคะ ต้องถึงนะคะ ทุกครั้งที่ไปบ้านลูกค้า เราก็จะพกไฟไปด้วยนะคะ โดยเป็นโคมไฟแบบ ring light นะคะ จะเป็นโคมไฟที่เป็นแบบพกพานะคะ ตอนที่ซื้อมาเนี่ยเขาก็จะมีให้เป็นเซตมีกระเป๋าใส่ด้วยค่ะ เพื่อที่เราจะได้พกพาสะดวกนั่นเองนะคะ และไฟนะคะสามารถที่จะปรับแสงสว่างได้ด้วยค่ะ เปิดนานๆนะคะ ไม่ร้อนหน้านะคะ ดีมากๆค่ะ ตัวนี้ใช้มาประมาณ 3 ปีกว่าแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเตรียมอุปกรณ์ต่อขนตานะคะ โดย กระเป๋านะคะ เป็นกระเป๋าแบบล้อลากนะคะ สามารถที่จะพกพาอุปกรณ์ต่อขนตา เก็บอุปกรณ์ต่อขนตาได้เยอะค่ะ แล้วก็เป็นรถเข็นได้ด้วยนะคะ สามารถวางอุปกรณ์ได้ด้วยค่ะ เวลาที่เราต่อขนตาก็หยิบจับสะดวกนะคะ เป็นกระเป๋าแบบ 2 in 1 ส่วนลูกค้านอนบนเตียงรอเรียบร้อยแล้วค่ะ